สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูเครื่องทำน้ำโค้กวุ้นมือสองนะครับ ได้ตัวเครื่องพร้อมป้ายแบบนี้เลยนะครับ ภาพสวยๆเลยครับ ใส่ขวดได้ทั้งหมด 42 ขวดนะครับ ใช้ได้ทั้งไฟบ้านและไฟแบตเตอรี่นะครับ ไม่รั่วนะครับผม สวยๆเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยครับ เครื่องปรับได้ 2 ระดับนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ อันนี้ระดับช้านะครับ อันนี้ระดับเร็วครับ นิ่มๆเลยครับ ใครที่กำลังหาใช้งานอยู่รีบเลยนะครับ หรือ inbox สอบถามได้นะครับ หรือโทร 0642982448 หรือ 0649168175 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 9,500 บาทนะครับ ขอบคุณครับ